แต่เผ็ดน้อยเลยอันนี้เผ็ดน้อย
อันนี้เมนูของหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย
เมนูแมงกะพรุน
พิเศษ500 บาทจ้า3 ตัวใหญ่ๆเลย
นี่สี่ตัวน้อยของเรา นี่ ต้องกิน3ตัวเลยเนาะ
คนเดียวเหรอกินคนเดียวเลยป่ะ อ๋อ เลิกกินกุ้งกับแซลมอนกันแล้ว
ตั้งแต่แมงกะพรุนเข้ามา
เออมีแมงกะพรุนได้กินแมงกะพรุนไม่กินแล้วกุ้ง นี่แม่บอกว่าสับได้สับเลยนะ
จดได้เลยจ้า
<laughs> เดี๋ยวทะเลาะกัน นี่ค่ะแมงกะพรุนเผ็ดน้อย
แมงกะพรุนอะไรนะเจ๊หนึ่ง
ตำๆเลย แมงกะพรุนหัวกระสุนจ้า
เผื่อใครไม่รู้จัก
เผ็ดน้อยหนึ่งจดเลยนะคะ ใส่เพิ่มให้หน่อยหนึ่ง
ห่อหมกเจ๊ตา
ฉ่ำๆเลย
ดูข้างบนแล้วเราสามารถบวกข้างล่างได้เลยจ้ะ
นี่น่ากินมากเอาสีนี้ไปตัดก่อนเดี๋ยวจืด
ออนไลน์ก็สั่งตามก่อนได้เลยนะเจ๊หนึ่ง
นี่ค่ะ
โอ้ดูสีดิ
แมงกะพรุนฉ่ำๆเลยนะคะแมงกะพรุนล้วนๆเลย
เต็มๆนะครับ โอ้ดูดิ น่าทานมากเลย
ทำผัดกะเพราก็อร่อยนะวันนี้เจ๊หนึ่งลองทำผัดกะเพราแล้วอร่อยค่ะ
เมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
500 บาทค่ะไซส์3ตัวใหญ่
ก็คือตัวแรกจะอยู่ที่
200 บาทแล้วก็เพิ่มตัวละ150ค่ะ
ตัวต่อไป ครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะ เรามาฉ่ำๆกันนะคะสีสวยงดงามนี้ก็คือพริกป่นของรสทิพย์ เนี่ยค่ะรสทิพย์พริกป่นรสทิพย์นะคะมีแบบหยาบแบบละเอียดนะคะเข้าไปดูกันได้ที่ TikTok รสทิพย์ Official จ้า เรามาฉ่ำๆความเผ็ดกัน
แป๊บหนึ่งนะพี่ถือแป๊บหนึ่งนะ
แต่ตัวที่เจ๊หนึ่งใช้นี่คือปั่นละเอียดนะ แมงกะพรุนนี่ไปเลย ไปเลยนี่ ต่อด้วยหมึกจ้า
ลูกค้าไปเดินเล่นไหนก่อนไหม
ต่อเลยก็ได้หรือแล้วแต่ ปลาร้าไหมจ๊ะ
จ้ะ
ปลาได้
โอเคจ้า
ยังไม่เหนื่อยเนาะปลาได้แต่ยังไม่เหนื่อยโอเค <laughs> หมึกไข่ไข่ปลานี่ตอนนี้เรามีแมงกะพรุนหมึกไข่แล้ว
<laughs>
นี่ค่ะแมงกะพรุนเดี๋ยวเจ๊หนึ่งตักให้ดูฉ่ำๆ
ออนไลน์ก็ดูเป็นแนวทางการสั่งได้นะครับสำหรับออนไลน์นะครับ เรามีจัดส่งอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับจำกัดท่านละ15ท่านนั้นนะ15 ท่านเท่านั้น
จ้ะใช่ค่ะ ทักมาถามวันจะส่งก็ได้ค่ะ เราสะดวกวันไหนก็เอาวันนั้นค่ะ หรือว่าจะมีรอบแบบพิเศษ
และ
หรือว่าวันที่เราต้องการแบบว่าไม่ใช่รอบซองของพี่หนึ่งก็มีสามารถสั่งได้เหมือนกัน แต่พี่หนึ่งจะแจ้งทีว่าสะดวกไหมหรือสะดวกไม่สะดวกยังไงอะค่ะ เดี๋ยวเราจะแจ้ง จ้า
และสำหรับคนที่สั่งไปแล้วนะครับถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดกล่องนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะทำรีวิวมาเลย แล้วก็ส่งคลิปมาให้เจ๊หนึ่งเลย ครบไม่ครบก็ใช่ค่ะ
ถ้าขาดเหลืออะไรนะครับ
เราจะได้ดูกัน
เราจะได้ ครับ จะได้ชดให้
ทุกอย่างมันมีผิดพลาดได้ แล้วก็คือผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นนะคะ
แต่ถ้าขาดเหลือยังไงแล้วลูกค้าไม่ถ่ายนี่เราจะไม่รับผิดชอบนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นข้อตกลงกันที่เราส่งให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ
วันนี้แมงกะพรุนออกเกือบทุกเมนูเลยเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เกินความคาดหมายไหม
เกินแล้ว <laughs> นี่แมงกะพรุนฉ่ำๆไปเลยน่ากินไหมล่ะ <laughs> ต่อด้วยไข่ปลานะจ๊ะ ไข่ปลา ปึ๊บ ต่อด้วยแซลมอนจ้า
โอ้โห
เอาง่ายๆนะเจ๊หนึ่งไม่ได้คำนวณหรอกว่ามันจะแน่นไหม <laughs> เรียบร้อยจ้า
ถ่ายรูปหน่อยนึงแป๊บนึงนะ โอเค เรียบร้อยกับเมนูอะไรผมก็ไม่รู้แล้วนะ
แซลมอนแมงกะพรุนหมึกไข่ไข่ปลาแล้วก็หมูยอจ้า แมงกะพรุนหัวกระสุนด้วยจ้าเรียบร้อยค่ะ
ไปสั่งตามกันได้นะจ๊ะ น่าทานมากเลยเมนูนี้
ค่ะ
เรียบร้อยจ้า
เผ็ดมาก
โอ้แล้วนะลูก
ๆกับเมนูหมึกไข่ไข่แดงหอยแครงค่ะ ปลาร้าไม่หวานนะหวานน้อยนะคะ
หวานน้อยค่ะ
แล้วก็เผ็ดมากๆด้วยนะสีพริกน่ากลัวมาก
หอมแหลมเลย
สี แค่ ไข่จ้า สี สีทนได้ แดงน่ากลัว แดงแบบแซ่บมาก
แซ่บๆเราๆนัว
<laughs> กระเด้งโดนฟัน ได้ค่ะ
ให้พี่ก็ถ่ายหน่อย นี่เรียบร้อย
โอ้สีที่แจ่มมาก คลิปเราอย่าล้อเล่นนะคะเผ็ดจริงอะไรจริงนะคะ
เรียบร้อยนะครับกับยำ
หมึกไข่หอยแครงไข่แดงค่ะ
ไปสั่งตามกันได้นะครับปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็แจ้งได้เลยตอนนี้ออนไลน์ก็ยังเปิดอยู่อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับ
ได้ ได้ค่ะ
จำกัด15ท่านเท่านั้นนะครับไปสั่งกันได้นะจ๊ะ เรียบร้อยจ้า
กุ้งสดลงไปนะคะกับเมนูนี้แล้วก็ต่อด้วยปูม้าค่ะ
ปูม้า
เดี๋ยว กุ้งเนื้อ <laughs> มาติดขาเลย
ต่อด้วย
หมูยอขออนุญาตตากล้องแป๊บนึงจ้า
หมูยอ
ใส่หมูยอลงไป มาต่อด้วยหมึกไข่จ้า
หมึกไข่ ผักรวมหรือว่าผลไม้รวมครับ
ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว ตักไม่ได้เลยกับทัพพีเล็กต้องหาทัพพีใหญ่กว่านี้ละ มานี่ช่ำๆ
โอ้ย
ยังไม่หมดนะ ใส่ไข่แมงดาไปอีกค่ะ ยังไม่หยุดเลย <laughs> นี่ ฉ่ำๆกันไป แน่นๆ นี่เลยจ้า
โหดูน่าทานมากเลยอ่ะแน่น เน้นๆแน่นๆนะครับไปสั่งตามกันได้ครับกับเมนูอะไรเจ๊หนึ่งครับ
หมึกไข่นะคะปูม้าสดนะคะกุ้งสดแล้วก็หมูยอไข่แมงดาจ้า
จ้า
เราอยากกินอะไรเราก็แอดเพิ่มไปได้เลยสำหรับออนไลน์นะคะเราดูเมนูเสร็จเราก็บวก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 เพิ่มได้เลย
เรียบร้อยจ้า
เริ่มจะเหมือนอันเมื่อกี้แล้วล่ะ หมึกไข่กุ้งสุกหอยแครง จ้ะแซลมอนโอเค ไม่เหมือนตรงแซลมอนนี่แหละ ไข่หอยแครงกุ้งสุก แล้วก็ add แซลมอนเพิ่ม
แต่ รวมอ่ะ ผมว่าโคตร นี่แค่เริ่มต้น เฮ้ย กินสองคนใช่ไหมจ๊ะเอาช้อนสองคู่ จานแบ่งไหมจ๊ะ เอาจานแบ่งไหมเอาไปด้วยก็ได้มั้ง เดี๋ยวให้ข้างหน้าถ่ายก่อน เตรียมวิดีโอนะเดี๋ยวให้ถ่าย ให้ข้างหน้าถ่าย อันนี้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
กับยำอะไรนะครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่หอยแครงกุ้งสุกแซลมอนจ้า
หมึกไข่หอยแครงกุ้งสุกแซลมอนสี่อย่าง ออนไลน์ก็สามารถเป็นการบ้านได้นะ
ใช่ค่ะจัดส่งได้
ลอกการบ้านได้เลยแบบนี้เลย
ซื้ออะไรไปฝากได้
วันนี้ไม่ได้ออกงานเหรอจ๊ะ
หยุด2 วันไม่สบายค่ะ
อ๋อ เห็นเขามีงานที่อะไรนะ
ไปขายที่บ้านสูบมาไข่กินเลย
อ๋อ เห็นว่าเขามีงานที่อะไรอ่ะชามอยู่อ่ะใช่ไหม
จ้ะใช่ใช่ไปต่อที่นี่
อืม
ผัวไม่ช่วยกินเลย กินหมดนะ โอ้โหคนเดียวเนี่ย กินเก่งมากตัวแม่กินเก่งเลย เห็นลูกซะก่อนกินเก่งเนี่ยคลอดลูกมาตัวเองเลย
แกะตัวเบ้งเลย
ทางหม้อหน่อยไหม
ถ้ากินเป็นตัวมันไม่เข้านะพี่หนึ่งลองกินแบบตัวแล้วไม่เข้า
ก็แบบไม่เข้าน้ำ
ต้องกินแบบสไลด์ ต้องกินแบบเนี้ยถึงจะเข้า แล้วมันกรุบๆเหมือนวุ้นมะพร้าวเลยนะ
ทะเลไหม
อันนี้ปูม้าพิเศษแมงกะพรุนนะคะเพิ่มกุ้งสดแล้วก็แซลมอน
คือแบบไม่เหนียวอะไม่เหมือนบ้านเราอะ
ใช่มันกรุบๆแล้วมันก็อร่อย
อย่างบ้านเรามันกรึบเหนียวๆอะแต่นี้
บ้าน เรามันเหนียวแล้วก็เค็ม
มันกรอบไง
อันนี้ต้องล้างก่อนนะปกติมันก็เค็มแหละแต่เราต้องล้างให้มันจืด
เอา
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
เพราะที่
เขาไปกินที่อื่นมาอาจจะเค็มหรือเปล่าเราไม่รู้
ร้านอื่นเราทำให้เรา ร้านที่ส่งให้เราเราซื้อกับแม่ครูแม่ครูก็ทำสะอาด ทำให้เราดีแล้ว ฉ่ำๆ
กินคนเดียวด้วยโอ้โห เขาเป็นนักกินจุเปล่า
เป็นน้องสาวของพีทอีทแหลก
เป็นญาติพี่น้องที่ไม่
พริกอีแหลก เจ้าทีละเขาก็กินเยอะนะพริกอีแหลก3 กล่องไหม
3-4 กล่องโอ้เมื่อ 4-5 ปี 3-4 ปีที่แล้วนะ นานมาก
โอ้โหดูดิ ตายแล้ว ไม่ใช่คอนเทนต์นะอันนี้เรื่องจริงนะครับ
<laughs>
เรากินจริงๆ <laughs> โอ้โหดูดิ
ปูแบบตัวเบลเริ่ม
ตัวใหญ่
ปูตัวใหญ่ด้วยเขาเรียกตัวใหญ่ด้วย
อันนี้3 ตัว 3 ตัวโล 3 ตัวโลกว่า
โอ้โหไม่ธรรมดาลูกค้าเราแต่ละคน
บอกเลยดิปกติเบิ้ลปูนะถ้าไม่เบิ้ลแมงกะพรุน
ยังไม่เสร็จ
โอ้
อันนี้มากินจะได้หายไข้ใช่ปะ <laughs> ยำ
ปูม้าพิเศษแมงกะพรุนค่ะหัวกระสุนแล้วก็กุ้งสด แซลมอนจ้า
จ้า เรียบร้อยจ้า